อ๋อเลโก้ไปกันเลยโอเควันนี้เราอยู่ในเกม I เช่นเคยโอ้โหแต่ ผมเปิดเสียงดังมากไม่ได้นะเพราะ เวลาที่ผมเปิดเสียงดังอะแล้วทีนี้มันอะไรวะโทรศัพท์ผมอะไรเงี้ยเวลาผมใช้แอป อัดเสียงมันค่อนข้าง มั่วนะ อ๋อเขียวเขียวไม่ได้ฮะ เขียวแดง เขียวแดงเป็นล่องหน เวอร์ โอเค50 วิฮะเขียวแดงล่องหน หลังจากนี้ผมจำสูตรได้แล้วนะ เขียวแดงล่องหนจริงๆต้องขึ้นไปชั้นบนก่อนอย่างแรกฮะ ไม่พลาดจริงว่ะจริงๆมันต้องเช็คชั้นล่างก่อนให้หมด แล้วไปบนนะโอเคแต่ไม่เป็นไรฮะ อ๋อพลาดฮะ มาพลาดห้อง จริงๆมันต้องไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะ เสียงดังเกินไปหรือเปล่า ไหนเอ่ย อาจจะมีเสียงดังก๊อกก๊อกก๊อกนะข้างบ้านทำอะไรไม่รู้ เขียวแดง อ๋อโอเคตรงนี้มีเหรียญ40 วิฮะยังไงก็เหลือๆฮะถ้าเราเดินลายไม่พลาดนะ โอเค30 วิเหลือ เหลือจริงหรือเปล่า เขียวแดงโอเคโอ้โห มีแดง3เลยเหรอห้องเนี้ย ใช่ปะใช่ฮะ งั้นผมลองกิน แดงแดงก่อนละกันแล้วค่อยเขียวแดง แดง แดง อ๋อได้อายฮะ เขียวแล้วก็แดงฮะ โอเคเรียกว่าห้องนี้ยาเยอะมากฮะแล้วมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้น อันนี้ซากหนูฮะไม่ต้องไปสนใจฮะ ชาลีก็อุ้ยตกใจหมด แต่มันมองไม่เห็นเรานะเรากินยาล่องหนตลอดเวลาอยู่นะ โอเคต้องเก็บตรงนี้ไปด้วยฮะเพราะขากลับอะเก็บไม่ทันแน่30 วิฮะเขียวแดง ระหว่างห้องนี้มีหรือเปล่า มีนะ ไหนวะ อ๋อเขียวตรงนี้อีกอันหนึ่ง เขียวเขียว เขียว ห้องไหนเร็วกว่าวะเอ้า4 วิหมดนะ เขียวแดง แล้วเรารีบวิ่งลงไปข้างล่างกันทีฮะ เรียกว่าทำเวลานะ ตั้งแต่มันอัปเดตให้กด I แล้วไม่สามารถเดินได้นี่ลำบากมากอะ เพราะปกติผมจะเดินไปกด I ไปนะ 40 วิ ชิวๆ โอ้ยเริ่มไม่ชิวละเริ่มไม่ชิวละ โอเคโอเคมีเขียวแดงอยู่มีเขียวแดงอยู่ แต่มันไกลกันมากอะ ทันปะถ้ามันวาร์ปมาข้างหน้านี้คือก็แห้งอะ โอเคฮะทันฮะ เราไปอีกห้องหนึ่งนะผมลืมบอกไปนะอันนี้โหมดยากนะ โอ้เกือบลืมฮะตรงนี้ ไม่มีนะเอาจริงเราต้องเช็คทุก มาเมดเน็ตเร่งอะไรตอนนี้นะครับ จริงๆเราต้องเช็คทุกห้องนะทุกคน ไม่งั้นผมบอกเลยว่าเหนื่อยนะถ้าเล่นด่านโรงพยาบาลแล้วไม่เช็คทุกห้องอ่ะเพราะชาลีมันโซน map ได้โหดมากๆนะ28 วิฮันทันนะทันนะเขียวแดง โอ้อาเยอะมากฮะ โอ้มีแต่แดงแดงเฮ้ย โอเคเจอเขียวแดงแล้วฮะ ถุงสุดท้ายอยู่นี้ โอเค แย่ว่ะ5 วิสุดท้าย เฮ้ยมาทางผมไหมเนี่ย โอ้โหตรงผมเลยตรงผมเลยผมอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะ เฮ้ย จิตสัมผัสเหรอ อ๋อไม่นึกว่าจะจิตสัมผัสมาหาผมสิ วาร์ปไปไหนอะ ชั้นบนอะ เก็บเขียวเก็บเขียววิ่งใส่แดงแดงตรงนี้ฮะ โอเคผมชนะแล้วฮะตานี้ อ้าวไม่ทันไม่ทันนะไม่ทันนะ ก็ ถือว่าถามว่ายากไหม ขนาดไม่ได้เล่นตั้ง6 เดือนนะผมลองดูแล้วฮะว่าผม ไม่ได้เล่นเกมไอนานแค่ไหน6 เดือนนะผมก็ว่าผมก็ยังฟอร์มไม่ตกขนาดนั้นนะ บายไปละ โอเค มันมีสถิติให้ดูเปล่าวะ รู้สึกว่าจะไม่มีนะ ใช่ไหม โอ้ ก็คือจบแบบนี้เลยนะ ไม่มี อันนี้ให้บอกเหรอ อ้าว อันนี้ทำไมผม อ๋อ อันนี้ที่ผมไม่ได้3ดาว เพราะปกติอ่ะ ผมเล่นในโหมดนี้นะทุกคน โหมด custom ซึ่งผมสามารถปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้นะในโหมดนี้ แม้กระทั่ง ผี2ตัว ซึ่งผี2ตัวเป็นผีตัวเดียวนะที่ผมไม่เคยเล่นโหมดฝันร้าย ก็มันยากเกินอ่ะ ให้ทำไง อ้าว แต่ผี2ตัวโหมดฝันร้ายผมเคยชนะอยู่นะ คิดว่าในโหมดโรงพยาบาลนะ ปกติผีฝันร้ายเนี่ยจะอยู่โรงเรียนนะ ซึ่งโรงเรียนอ่ะ ผมจะไม่เล่นเลย เพราะมันยากมากอ่ะ เล่นไม่ไหวเหมือนกัน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด subscribe ให้ผมด้วย bye จริงมันเล่นกับเพื่อนได้นะ แต่ไม่มีเพื่อนให้เล่นด้วยอ่ะ จริงๆถึงผมเล่นคนเดียวก็ชนะนะ แต่เวลาเล่นกับเพื่อนมันก็สนุกกว่านะ ถ้าใครมีเพื่อนก็ชวนเพื่อนเล่นได้นะ โอเค ที่ชอบอย่าลืมกด like กด sub bye 2รอบ